สวัสดีทุกคนทุกท่านกันแล้วกันนะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะไอเพ่นอินสิมาเว้าเรื่องเล่าวของบอสโจนะคะพี่น้อง ก่อนอื่นกล่าวว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ FC สู้ผู้ทุกคนกันแล้วกันนะคะพี่น้อง FC สาวน้อยบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะพี่น้อง บอกเรื่องเล่าวของบอสโจก็ จะเป็นเรื่องเล่าวของภาพยนตร์ก็แล้วกันนะคะพี่น้องเพราะตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่าบอสโจ เลือกคายอ้อเป็นอันดับหนึ่งของชีวิตแล้วตอนนี้นะคะพี่น้องเนาะอันดับสองรองลงมาก็คือเรื่องเล่าของลูกสาวนั่นเองนะคะพี่น้องอีหลาน้อยเอาอยู่ทุกเวทีนะคะพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นก็อยู่ห่างๆแบบห่วงๆนะคะ เรื่องเล่าของตรงนี้บอสโจเพิ่นบ่เคยทอดทิ้งนะคะนั่นคือหัวใจของเรานะคะพี่น้อง ส่วนภาพยนตร์เรื่องคายอ้อพี่น้องตอนนี้บอสโจเพิ่นได้โพสต์ว่าดนตรีประกอบภาพยนตร์คายอ้อนึกถึงหนังไททานิกนะคะมันยิ่งใหญ่สุดยอดจริงๆว้าวพี่น้องเอ้ย เพลงนี้ต้องเป็นเพลง เอ่อประกวดของปีแน่ๆ สุดยอดนั่นคือความหมายของความมั่นใจ มั่นใจในการทำหนังในครั้งนี้นะคะพี่น้องบอสโจเพิ่นบอกเลยว่า สุดๆนะคะพี่น้องตั้งใจเนาะพ่อพ่อแม่แม่ FC ท่านใดที่รอคอยนะคะพี่น้องคาดการณ์ว่าบ่มีผิดหวังกันแล้วกันนะคะ และที่สำคัญก็ใกล้แล้วพี่น้องประมาณเดือนเมษาเด้อพี่น้องเด้อเฮาสิได้เห็นเอ่อเอิ้นว่าหยัง teaser บ่พี่น้องหรือจังใด เอิ้นว่าตัวอย่างภาพยนตร์โอ้ไปเป็นอีกก็เอิ้นบ่ถูกนะคะพี่น้องเป็นตัวอย่างของหนังเรื่องคายอ้อนะคะพี่น้องบ่นานเกินรอนะคะ เพิ่นบอกว่าอาจจะเป็นเดือนหน้านี่นะคะพี่น้องยังบ่ทันได้ระบุมื้อให้นะคะ ฉะนั้นแล้วก็รอคอยกันนะคะพี่น้องส่วนเรื่องราวของภาพยนตร์นะคะพี่น้องซุมื้อนี้นะคะนับตั้งแต่ ต้นปีมานะคะพี่น้องก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของสถิติภาพยนตร์ก็แล้วกันนะคะพี่น้อง ก็คือ บอสโจเพิ่นได้โพสต์วางสี่พี่น้อง เออตั้งแต่ปีใหม่มานะคะตั้งแต่ปีใหม่มาหนังไทยนะคะ หนังไทย ยังบ่ทันได้ถึงร้อยล้านสักเรื่อง เป็นกำลังใจให้คนทำหนัง รวมถึงตัวผมด้วยภาพยนตร์เรื่องคายอ้อวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้นะคะพี่น้อง ก็หมายความว่าเป็นเรื่องเล่าของภาพยนตร์เมืองไทย นับตั้งแต่ต้นปีมาเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นเวลา สองเดือนนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าของการการทำหนังของข้อหนังของผู้ทำหนังเพิ่นก็ทำของเพิ่นนะคะพี่น้องทุกคนก็ล้วนแล้วแต่รุ่นภาพยนตร์ของตัวเองทั้งนั้นนะคะแต่ส่วนบอสโจก็คือบอกว่าร่วมปีนะคะพี่น้องที่ได้ มุ่งมั่นตั้งใจทำอยู่ตรงนี้นะคะพี่น้องแต่สิ่งที่แตกต่างคนอื่นเขาบอสโจเพิ่นมีการจองล่วงหน้าเด้อพี่น้องเด้อให้ฝากกันดันๆเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมีทุนมีกำลังทรัพย์นะคะพี่น้องหากว่าสนใจที่จะเหมารอบเหมาโรงนะคะก็ซอยสนับสนุนอีกทางหนึ่งก็คือเหมาโรงนั่นเองนะคะนั่นก็คือ สามหมื่น ห้าพัน คะแนนนะคะรวมเหมาโรงก็ประมาณ สองถึงสามร้อย ที่นั่งประมาณนั้นแล้วแต่โรงนะคะพี่น้อง ส่วนปรากฏการณ์หนังนะคะ พี่น้องก็ขอหยิบยกมาเว้าสู่กันฟังนะคะ รายได้ของหนังไทยช่อง ช่วงสามเดือนแรกของปีเอิ้นว่าไตรมาสแรกก็แล้วกันนะคะ พี่น้อง ที่แต่ละเรื่องทำรายได้ยังไม่ถึงสิบ ล้านบาทสิบล้านคะแนนนั่นเองนะคะ เอ่อนอกจากพนอเรื่องพนอเนาะพี่น้องเนาะได้ทำรายได้เฉียดแปดสิบล้าน เรื่องพนอแปดสิบล้านนะคะพี่น้อง และ ไวอะไรไวสตาร์พี่น้องไอเป็นอีกไฟสตาร์นะคะพี่น้องเออ ประกาศสร้างภาคสองแล้วสั่นเพราะว่าของเพิ่นก็ได้เกือบแปดแปดสิบล้านเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นประกาศที่จะสร้างภาคสองแล้วสั่นสามเดือนแรกของปีหนังไทยจากค่ายใหญ่ค่ายเล็กทำรายได้ต่ำกว่าสิบล้านเกือบแทบทุกเรื่องนะคะก็คงจะเป็นเรื่องพนอนะคะสูงสุดตอนนี้อยู่ที่แปดสิบล้านเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีนำเพิ่นนะคะพี่น้อง นะคะมีตั้งแต่ หลักหมื่นหลักแสนและหลักล้านต้นๆซึ่งก็ประเมินได้ว่าน่าจะขาดทุนกันทุกเรื่องเนาะสักวายกันไปพี่น้องนะคะ ฟังเด้อพี่น้องเด้อเฮาต้องซอยกันเด้อ โดยตัวเลขนี้เป็นการรายงานจาก จากเพจไทยแลนด์ อ่าไอ้เพิ่นอ่านบ่ออกเด้อพี่น้องเด้อเว้นเด้อพี่น้องนะคะและ เป็นรายงานจากตัวเลขสุดท้ายของหนังไทย แต่ละเรื่องในสิบอันดับ หนังทำเงิน หนังทำเงินซึ่งจะมี การรายงานแต่ละสัปดาห์ ซึ่งแต่ละเรื่องอาจทำรายได้สุดท้ายมากกว่าตัวเลขนี้ อันนี้เป็นตัวเลขที่เพิ่นสำรวจนะคะพี่น้องที่ยังบ่ทันได้สรุปประมาณนั้นเนาะแต่หลุด แต่หลุดจากการรายงานไปแล้ว หอดใส่ เดี๋ยวเด้อพี่น้องไอ้เพิ่นอีกก็สิลำดับให้ฟังนะคะพี่น้อง อืม แต่ก็คิดว่าแต่ก็หลุดจากการรายงานไปแล้วแต่ก็คิดว่าน่าจะแตกต่างจากตัวเลขนี้ไป ไม่มากนะเอาว่าไปสั่นนะคะพี่น้อง เออเดือนมีนาและเดือนเมษายนนี้ น่าจะมีความหวังกับหนังไทยฟอร์มดีหลายๆเรื่องที่น่าจะทำให้วงการกลับมาคึกคักอีกครั้ง ไล่ตั้งแต่ ซองแดงแต่งผี เออเดอะสโตนป่ะคะ เออพระแท้ คนเก๋เออคนนี้เพลงที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ฮาลาบาล่าบอกประมาณนั้นแต่เพิ่นอ่านภาษาอังกฤษอาจจะบ่แข็งแรงบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ แฮชแท็กสี่ป่าช้า แฮชแท็กสุสานคนเป็นอันนี้ก็คือเป็นเป็นภาพยนตร์ที่ล่อจออยู่เดือนมีนาเมษานะคะพี่น้อง หมายถึง แฮ ดอกจันดอกจันนะคะพี่น้องหมายถึงหนัง ยังฉายอยู่ในโรงภาพยนตร์จึงยังไม่ใช่รายได้สุดท้ายของหนังครับโอเคตามนั้นนะคะพี่น้องก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าวของการมาเว้าสู่กันฟังฉะนั้นแล้วเมื่อเฮาหาผู้ของสี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะมีภาพยนตร์ที่จะทำเฮ็ดให้กลับมาฮือฮาได้ก็ฝากภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะนี่เฮ็ดให้ฟอร์มหนังไทยดีกลับมานี่ เออพี่น้องกลับมาคึกคักอีกครั้งนี่พี่น้องโอ้ยว่าอยากเห็นคำว่าคึกคักตื่นเต้นเนาะพี่น้องเนาะฉะนั้นแล้วฝากภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเด้อพี่น้องเด้อซอยกันดันๆเด้อพี่น้องภาพยนตร์ไทยของเฮานะคะพี่น้องถ้าหากว่าดังขึ้นมาได้โอ้ยบอกเลยว่าเฮาตั้งเป้าหมายนะคะบอสโจตั้งเป้าหมาย หนึ่งพัน ล้านซอยกันพี่น้องบอกไปทุกหัวละแหงบอกพี่บอกน้องทุกผู้ทุกคนนะคะเพราะว่าจะเป็นดารานักแสดงเพิ่นก็มีทีมของเพิ่นเพิ่นก็มีพี่มีน้องอู้บอกเลยว่า คาดการณ์ว่าน่าจะคึกคักทั่วฟ้าเมืองไทยนะคะพี่น้องทั่วโลกนะคะเมื่อรับรู้รับทราบแล้วขอความกรุณานะคะพี่น้องซอยกันดันๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณสุขุสุคนลวงหน้าก็แล้วกันนะคะท่านใดที่เขามารับชมคลิปนี้ก็ขอฝากภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะพี่น้องหากท่านได้กดติดตามฝากกดติดตามนำแน่นะคะพี่น้องขอบคุณสุขุสุคนลวงหน้าก็แล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ พี เจ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี ซี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ